อย่างเดียวเฮาก็สิได้ข้าวนะครับ ทีนี้เฮาเลี้ยงปลาเข้าไปนำนี่ คือเฮาเพิ่มมูลค่าในพื้นที่ของเฮานะครับ โดยการขุดร่องเนี่ย เฮาเสียพื้นที่ปลูกข้าวไปเนี่ยก็บ่ถึง 10% นะครับ ของพื้นที่ แต่ว่าเฮาได้มูลค่าเนี่ย จากปลาช่อนหรือปลาค่อเฮาเนี่ยนะครับ 10 เดือนนี่เฮาได้ใช้อยู่ประมาณ 5 ขีด 6 ขีด 10 ถึง 12 เดือน เฉลี่ยแล้วนี่อยู่ประมาณ คันปลา 2,000 โตนี่ ผมเฉลี่ยอยู่ประมาณ 40 ถึง 50 กระสอบ ต่อรอบ ต่อ มันกว้างเนี่ย มันจะยากต่อการจัดการนะครับ ทั้งเรื่องการจับปลา เรื่องการสูบน้ำเข้าน้ำออกนะครับ มันจะเป็นพื้นที่กำลังพอดีนะครับ จั่งมื้อนี้เฮาก็มาจับปลากันครับ ผมชัชวาล หาญชนะ ชื่อเล่นชัดเจนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่โมเดลการเลี้ยงปลาในนาข้าว ครับผม ตัวนี้นะครับ เฮาได้มูลค่าเพิ่ม คือเฮาได้เฮ็ดให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดในพื้นที่ของเฮาเนาะ คือคันเปรียบเทียบแล้ว คันเฮาเลี้ยง คันเฮาปลูกข้าวอย่างเดียว เฮาก็สิได้ข้าวนะครับ ทีนี้เฮาเลี้ยงปลาเข้าไปนำนี่ คือเฮาเพิ่มมูลค่าในพื้นที่ของเฮานะครับ โดยการขุดร่องเนี่ย เฮาเสียพื้นที่ปลูกข้าวไปเนี่ยก็บ่ถึง 10% นะครับ ของพื้นที่ แต่ว่าเฮาได้มูลค่าเนี่ย จากปลาช่อนหรือปลาค่อเฮาเนี่ยนะครับ 10 เดือนนี่เฮาได้ใช้อยู่ประมาณ 5 ขีด 6 ขีดนะครับ เฮาก็เฉลี่ยแล้ว คันสมมุติว่าเฮาขายตัวละโลนี่ เฮาได้ตัวละ 50 บาท ทีนี้คันเฮารุ่นหนึ่งนี่ เฮาได้จักพันโตนี่ อยู่นี่ประมาณงานกว่าเกือบ 2 งานอยู่ครับ แปลงนี้จะค่อนข้างใหญ่ครับผม การเตรียมแปลง เฮาก็ต้องปรับพื้นที่ก่อนครับ ปรับพื้นที่ให้มันมีพื้นที่ปลูกข้าวนี่นะครับ นี่ หม่องนี้เฮาก็เฮ็ดร่องน้ำไว้นะครับ เพื่อเวลาจับปลา มื้อนี้เฮามาจับปลากัน เฮาสูบน้ำแล้ว น้ำมันก็ลงจากป่าข้าวมาขอนอยู่นี่ ปลาก็มาขอนอยู่นี่ มันก็สะดวกต่อการจัดการการจับปลา ซึ่งตัวนี้ก็คือโมเดลการจัดการการเลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับ ที่ผมเฮ็ดจั่งซี้ เพราะว่าเฮาสร้างมูลค่าเพิ่มในพื้นที่เฮาโดยการเลี้ยงปลานะครับ เพราะว่าคันเฮาเฮ็ดข้าวอย่างเดียวเนี่ย ก็ประสบปัญหาเกี่ยวกับราคาข้าวตกต่ำนะครับ ซึ่งเฮาก็มาเปลี่ยนวิธีคิด แล้วก็เปลี่ยนวิธีคิดแล้วเฮาก็เปลี่ยนวิธีทำใหม่ โดยการยังคงทำนา แต่ว่าเราลดพื้นที่ลงมานะครับ พื้นที่การจัดการของเฮานี่อยู่ประมาณ 1 งานถึง 2 งานนะครับ ไม่เกิน เพราะว่าถ้าพื้นที่มันกว้างเนี่ย มันจะยากต่อการจัดการนะครับ ทั้งเรื่องการจับปลา เรื่องการสูบน้ำเข้าน้ำออกนะครับ มันจะเป็นพื้นที่กำลังพอดีนะครับ จั่งมื้อนี้เฮาก็มาจับปลากันนะครับ
ครับ พี่ชัดลงปลาหลายปานใดครับ ในพื้นที่นี้ครับ
พื้นที่ตรงนี้เฮาลงไว้ประมาณ 2,000 โตครับผม มันเลี้ยงแบบกึ่งธรรมชาตินะครับ เฮาให้อาหารปลาซอยอยู่ ก็เป็นอาหารแรกๆ ก็ตามคำแนะนำของฟาร์มเขา เขาให้อาหารที่มีโปรตีนสูง โปรตีนสูง เม็ดเล็กก็คือเป็นอาหารกบนะครับ ที่จริงก็มีอาหารปลาค่อ แต่ว่าในพื้นที่เฮามันบ่มีขายอาหารปลาค่อ ก็เลยได้ใส่อาหารกบแทนที่มีโปรตีนสูงนะครับ หลังจากได้ 2 เดือน เขา 3 เดือนแล้วปลามันเริ่มใหญ่ขึ้น เฮาก็เปลี่ยนมาใส่อาหารปลาดุกเม็ดกลางครับ แต่ว่าการเลี้ยงของผมนี่คือการให้อาหารนี่ คือเฮาให้ซอยเขาซื่อๆ เฮาบ่ได้ขุนนะครับ เพราะว่าปลาของเฮาเนี่ยมันเป็นปลาที่กึ่งธรรมชาติเลยนะครับ ที่เฮาให้อาหารเพิ่มเพราะว่าหยัง เพราะว่าพื้นที่การจัดการเฮานี่ประมาณงานถึง 2 งานนี่มันพื้นที่การจัดการเล็ก แต่ทีนี้ว่าปริมาณปลาเนี่ยมันเยอะ คันเฮาบ่ให้อาหารซอยเขา เขาก็อาจจะแบบบ่ใหญ่ แล้วก็แบบมีแต่หัวจั่งซี้ไหมครับ คือปลามันสิจ่อย เฮาก็เลยต้องให้อาหารซอยนะครับ ครับ 10 ถึง 10 เดือนขึ้นไป ประมาณ 10 ถึง 12 เดือน เฉลี่ยแล้วนี่อยู่ประมาณ คันปลา 2,000 โตนี่ ผมเฉลี่ยอยู่ประมาณ 40 ถึง 50 กระสอบ ต่อรอบต่อรุ่น
พอเฮาเอาปลาขึ้นขายนี่ ต้นทุนกำไรมันเป็นจั่งใดครับพี่ชัด
ต้นทุนนี่ของผมนี่เฉลี่ยแล้วต้นทุนนี่บ่ถึง 30% เฮาเพิ่มมูลค่าจากตรงไอ้พื้นที่ปลูกข้าวโดยการเลี้ยงปลา นี่มื้อนี้เฮามาขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะ หลังจากมา EP ที่แล้วเฮามาเบิ่งว่าเฮาเลี้ยงปลาจั่งใด มื้อนี้เฮามาจับปลากันเห็นกันชัดๆ เห็นโตปลากันชัดๆ เห็นขนาดปลา นี่แหละครับ คือที่ผมเฮ็ดตรงนี้นะครับ ก็คือเฮาต้องการเพิ่ม สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับพื้นที่นะครับ เฮาเล็งเห็นปัญหาว่าเฮ็ดนาอย่างเดียวมันบ่พอแล้ว เฮาต้องปรับตัว แล้วก็โมเดลการเลี้ยงปลาในนาข้าวนี่ ที่ผมเฮ็ดอยู่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกโมเดลหนึ่งสำหรับเป็นทางเลือกให้พี่น้องเกษตรกรเฮาได้เอาไปปรับใช้นะครับ เวลาเฮาเฮ็ดมาเฮาก็ได้ผลนะครับ เฮาก็ได้มูลค่าเพิ่มจากการขายปลานะครับ เพราะฉะนั้นในการทำเกษตรนี่มันต้องเฮ็ดให้มีเพื่อความหลากหลายนะครับ จั่งพื้นที่ของเฮาใช้พื้นที่ในการปลูกข้าวแค่ 1 งานถึง 2 งาน แต่เราไปเพิ่มมูลค่าในพื้นที่โดยการเลี้ยงปลาช่อนนะครับ นี่เลี้ยงปลาในนาข้าวนี่ ไซส์นี่กำลังสวยเลยครับนี่ ตัวนี้น่าจะประมาณ 7 ขีด 8 ขีดได้นะครับ คือเปรียบเทียบง่ายๆว่าคันเฮาเฮ็ดนาอย่างเดียว มันได้นั่นข้าวอย่างเดียว แล้วก็ปีเดียวเนี่ย มันผลิตข้าวได้อย่างเดียว ฤดูกาลเดียว แต่ว่าถ้าเราปรับพื้นที่ใหม่ ลดพื้นที่การปลูกข้าวเล็กลงประมาณงานถึง 2 งาน แต่ว่าเราบริหารจัดการพื้นที่นะครับ ปั้นคันแทใหญ่ๆ คันแทเฮากับนี่แหละครับ มันสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับพื้นที่เพื่อความหลากหลายนะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของพี่น้องเกษตรกรเฮาสำหรับคนปลูกข้าว
ชัดครับ คันพี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้ว อยากเข้ามาเรียนรู้ศึกษา ยินดีบ่ครับ
ยินดีเลยครับ เพราะว่าผมก็อยากให้พี่น้องเฮานี่ ทางรอดอีกทางหนึ่ง ทางเลือกอีกทางหนึ่ง เพื่อความมั่นคงยั่งยืนนะครับ แล้วก็มั่งคั่งในอนาคต คันเข้ามาอยู่นี่เรียกว่าไอ้ดอนส้มโฮงนะครับ มันสิอยู่กลางท่ง มันสิบ่เป็นหมู่บ้าน แต่เขาเรียกว่าดอนส้มโฮง เขตตำบลนานวล อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เข้ามาก็โทรมาบอกก็ได้ครับ เพิ่นเข้ามาเบิ่งแปลงจริงว่าเฮาการจัดการแบบใด ก็ติดต่อมาที่ 064 309 7282 ครับผม ก็ในเฟซบุ๊กก็ชัชวาล หาญชนะ แต่เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับเด้อ ครับผม
ครับ คลิปนี้ขอบคุณพี่ชัดหลายครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ